คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดป่าขยงสามัคคีธรรมนะคะ วันนี้ก็วันพระนะคะ มาทำบุญวันพระแล้วก็ได้มาเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนคู่นะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายเป็นเจ้าแม่ตะเคียนคู่แฝดนะคะ ก็เลยได้มาขอโชคไว้นะคะก่อน ขอโชคไว้ก่อนแล้วก็ ก็กลับมาดูนะคะ มาดูธูปเสี่ยงทายนะคะ ก่อนที่จะไปดูธูปเสี่ยงทายที่แอดได้จุดไว้นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายนะคะ ที่แอดจุดไว้ก่อนที่จะ ก่อนที่เอาข้าวมาถวายก็จุดธูปไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าได้ตัวไหนนะคะสำหรับศาลเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนคู่นี้ก็เคยมีคนได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนมาเยอะแยะเลยนะคะ ก็อย่างเช่น งวดก่อนนู้นก็มีคนจากบุรีรัมย์นะคะ ได้โชคกับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนไปบอกนะคะ อันนี้ แต่วันนี้แอดก็มาขอนะคะ วันพระแอดก็เลยขอนะคะ แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายขอเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูธูปเสี่ยงทายของแอดเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมธูปเสี่ยงทายของแอดจุดได้สามหกเก้านะคะ สามหกเก้านะคะ ตัดเล่นก็จะมีสามหกหกสาม สามเก้าเก้าสาม แล้วก็หกเก้าเก้าหกนะคะ ท่านผู้ชมอันนี้ก็ เป็นธูปเสี่ยงทายที่ขอเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ แต่มีอีกอันนึงนะคะ แอดมาก็เห็นอยู่ตั้งอยู่นะคะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นของใครมาขอไว้นะคะ เป็นเลข หนึ่งหกหนึ่งนะคะ แอดว่าเป็นหนึ่งหกหนึ่งนะคะ หรือว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมแต่อันนี้ก็ ที่ มีคนมาขอไว้นะคะ แต่สำหรับของแอดขอในวันนี้วันพระก็ได้ สามหกเก้านะคะ สามหกเก้านะคะ ก็ลองตัดเล่นดูนะคะ ก็ลองตามดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้ ไม่ชอบก็ผ่านได้ ก็ลองพิจารณาดู แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ เอามาแบ่งปันให้นะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ คือตัวนี้นะคะ เลขธูปเสี่ยงทาย ก็ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ พิจารณาดูนะคะ ถ้ามั่นใจ ตัวเลขของ เจ้าแม่ตะเคียนคู่ก็คู่แฝดก็ตามได้นะคะ ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่แน่ท่านผู้ชมอาจจะโชคดีกับเจ้าแม่ตะเคียนก็ได้นะคะเพราะว่า ส่วนมากเจ้าแม่ตะเคียนก็นุ่น ถ้าท่านผู้ชมอธิษฐานจิตขอเลยนะคะ ตอนที่แอดถ่ายเห็นเจ้าแม่ตะเคียนนะคะก็ขอ อธิษฐานจิตขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ท่านก็จะมีโชคนะคะ ก็ส่วนมากเจ้าแม่ตะเคียนก็ ให้โชคกับทุกคนนะคะ คนที่มีบุญวาสนาร่วมกับเจ้าแม่ตะเคียนอาจจะโชคดีนะคะได้ดูเจ้าแม่ตะเคียนก็ อธิษฐานขอเลยนะคะท่านผู้ชม อธิษฐานขอเลยนะคะ ขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนเลย เพราะว่าคนที่บุรีรัมย์เมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมก็ถูกได้หลายหมื่นนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนไปบอกนะคะอันนี้ เจ้าแม่ตะเคียนไปบอกถึงที่เลยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองอธิษฐานจิตขอโชคขอลาภจาก จากเจ้าแม่ตะเคียนคู่แฝดนะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ เคยมีท่านผู้ชมมาเคยมีคนมาขอนะคะ โชคลาภที่ต้นตะเคียนนี่แหละนะคะท่านผู้ชม แอดจะส่งให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะดูเลขธูปเสี่ยงทายเสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ด้วยนะคะ จะส่องให้ดูนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมลองส่องดูนะคะลองมองดูเองนะคะ แอดก็จะส่องให้นะคะ ก็มี ผู้เสี่ยงโชคหลายคนก็มาหามาขอที่นี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม ก็ได้แอดจะส่องให้นะคะท่านผู้ชมก็ดูเลยนะคะ อืม หรือเราจะดูไปพร้อมๆกันส่องไปพร้อมๆกันค่ะ ได้ตัวไหนก็บอกแอดด้วยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ สำหรับเลขที่ต้นตะเคียนนี้นะคะ แอดจะหยุดอยู่ตรงนิ่งตรงนี้นะคะให้ท่านผู้ชมส่องดูก่อนนะคะ มือแอดก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขยับขึ้นไปอีกนะคะ แบบช้าๆนะคะ ไปฉีดวัคซีนมาค่ะท่านผู้ชมก็เลย ยังปวดแขนอยู่ค่ะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะคะสำหรับ ตรงต้นตะเคียนคู่แฝดนี้นะคะ อันนี้แต่เลขธูปเสี่ยงทายนั้นก็ได้ไปแล้ว ก็เห็นกันไปแล้วนะคะสามหกเก้าสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ อันนี้แอดเอาให้ท่านผู้ชมส่องดูนะคะ เผื่อจะโชคดีกับ เจ้าแม่ตะเคียนคู่นะคะ คู่แฝด เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตอนนี้ทางวัดเราก็กำลังสร้างโรงครัวกันอยู่นะคะ ก็กำลังสร้างโรงครัว ก็จะมีเสียงดัง จากเครื่องนะคะ เครื่องปั่นไฟ ท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะ เผื่อโชคดีได้ร่วมทำบุญสร้างโรงครัว กับทางวัดนะคะ ก็ถ้าท่านผู้ชมได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะคะ สำหรับ ที่จุดทาดูที่ต้นไม้นะคะ ที่ต้นตะเคียนคู่แฝดนะคะ ก็มาดูที่เลขธูปเสี่ยงทายเราอีกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูที่เลขธูปเสี่ยงทายของเราอีกนะคะ นี่นะคะ ก็พิจารณากันดูให้ดีๆนะคะ ถ้าชอบเลขธูปเสี่ยงทายเจ้าแม่ตะเคียนคู่แฝดก็ตามได้ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ตรงเลขสามมันจะเป็นเหมือนจะหักนะคะท่านผู้ชม มันร้าวลงนะคะ อันนี้ก็ลอง พิจารณาใช้วิจารณญาณการ รับชมด้วยนะคะ ไม่แน่หกเก้าก็สวยนะคะท่านผู้ชมหกเก้านะคะหกเก้าก็สวยนะคะ หกเก้าเก้าหก ก็สุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอลาก่อนนะคะ เจอกันคลิป หน้านะคะ ก็จะหาแนวทางเด็ดๆแนวทางดีๆเอามาฝากอีกนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ จงโชคดีกับตัวเลขของเจ้าแม่ตะเคียนคู่แฝดที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมนะคะ ขอให้เฮงรวย ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ